ก็ดูสิไม่ตื่นเต้นแต่ยาชามาเต็มที่ใครบอกกลัวครับเนี่ยไม่มีเข็มมาแล้วเดี๋ยวดู
เป็นภูมิแพ้ครับมันก็จะเห็นชั้นใต้ตาแบบลึกมากๆดำมากๆฟิล์มจิรายุครับจาก The Face Men Thailand Season 2 ครับผมครั้งที่แล้วผมไปฟิลเลอร์มาครับใต้ตาก่อนหน้านี้มันแบบชั้นใต้ตาแบบลึกมากๆดำมากๆ
ของน้องฟิล์มเขาจะมีใต้ตาที่ลึกหน่อยนะคะทำให้ดูง่วงๆนิดนึง วันนี้เราก็จะแต่งฟิลเลอร์เพื่อให้ดูใต้ตาเนี่ยเต็มขึ้นแล้วก็ดูสดชื่นขึ้น
โอ้โห ตอนตัวเองต่างขึ้นเยอะเลยครับมันรู้สึกเหมือนแบบตัวเองนอนเต็มอิ่มอะก่อนหน้านี้มันแบบชั้นใต้ตาแบบลึกมากๆดำมากๆแต่ตอนนี้ก็ ดูสิครับเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงไหมมันดีขึ้นมากเลยครับจากที่เป็นชั้นถุงใต้ตาแบบมี2ชั้นนะครับแต่วันนี้ก็เหลือชั้นเดียวแล้วรับรองว่าคุณหมอเนี่ยมือเบาและปลอดภัยแน่นอนครับ